เรื่องแม่บ้านที่ชื่อนวลนะคะ
ทำไมคะ
ออนเห็นนางเอาเสื้อผ้าของพี่วิไปใส่แล้วก็ไปนอนบนเตียงของพี่วิยังกับเป็นตัวของพี่วิเองอย่างนั้นนะคะ พอออนถึงบ้านนะคะพยายามเรียกนางมาเปิดประตูบ้านให้นางก็ไม่มาเปิดค่ะออนต้องเดินเข้ามาเองพอเข้ามาเท่านั้นแหละค่ะถึงได้เห็นว่านางทำอะไรอยู่ ออนพยายามเตือนดีๆแล้วนะคะว่าอย่าทำแบบนี้แต่นางก็บอกว่าออนเป็นแค่คนนอก พี่วิคะคนแบบเนี้ยมารยาทก็ไม่มีกาลเทศะก็ไม่มีจ้างเอาไว้เนี่ยมันจะมีแต่ปัญหานะคะ
งั้นเหรอคะ
ออนโมโหแทนพี่วิมากเลยนะคะที่เห็นนางทำแบบนี้ ไม่รู้ว่าลับหลังไปทำอะไรไม่ดีเอาไว้อีก
คนที่ต่อหน้าทำอย่างลับหลังทำอีกอย่าง มันก็มีให้เห็นเต็มไปหมดนั่นแหละค่ะ บางคนก็มาในคราบของคนใช้ บางคนก็มาในคราบของผู้ดี พูดจาดีแต่เจตนาชั่วก็เยอะ พี่ไม่อยากจะเอาเรื่องพวกนี้มาใส่ใจหรอกค่ะน้องออน